อ่ะ
นอกเหนือจากกิจกรรมตรุษจีนที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพ
ครับ
ในต่างจังหวัดอย่างพื้นที่หนึ่งเนี่ยมีการจัดงานยิ่งใหญ่เลยพี่บอล
โอ้ต้องบอกว่าที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะเตรียมจัดงานยิ่งใหญ่เลยนะครับชวนคุณผู้ชมเลยนะฮะที่สนอกสนใจนะครับจะไปฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับกับงานตรุษจีนภูเก็ตสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมเขาบอกว่าเป็นงานที่เรียกเลยว่าเป็นภูเก็ต
โอ้
festival ก็ว่าได้นี่
ก็ชื่องานภูเก็ต Festival 2025 นะคะงานตรุษจีนภูเก็ตเดือน
อืม
3 บ้านเรา
โอ้น่าสนใจ
วันนี้นะคะเชิญแขกรับเชิญมาพูดคุยสดๆกับทางรายการเลย ถ้าเกิดใครอยากจะถามคำถามอะไรทิ้งคำถามผ่านไลฟ์นะคะผ่านไลน์แชทได้เลยนะคะ
อืม
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสาโรจน์ อังคณาพิราชอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสายกับเราเป็นนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ที่ภูเก็ตเนี่ยเราจะเห็นภาพข่าวต่างๆละเขาจะมีกิจกรรมต่างๆ
อืม
มากมาย มีวัดให้ไปสักการะบูชาเลยนะคะ
อืม ครับ
มีหลายสถานที่ท่องเที่ยว นอกเหนือจากภูเก็ตเนี่ยนะจะมีไฮไลท์ต่างๆ ที่ไปน่าท่องเที่ยวแล้ว
อืม
เทศกาลนี้ยังจัดอย่างยิ่งใหญ่กิจกรรมเนี่ยมีมากมายเลยนะคะก็จะให้เห็นถึงย่านเก่าของคนภูเก็ตว่ามีอะไรบ้างการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตของภูเก็ตนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกให้กับคนในภูเก็ตด้วย
อืม ครับ อืม ใช่แล้วอย่างล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็เพิ่งไปภูเก็ตด้วยอย่างที่ทราบก็คือเป็นไข่มุกอันดามันแหล่งท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็ปักหมุดหมายมาเที่ยวที่ภูเก็ตยิ่งมีงานใหญ่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยตรุษจีนภูเก็ตสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตครับท่านสาโรจน์อังคณาพิลาสสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีท่านนายกสาโรจน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกกันเลยเราปูพื้นกันไปแค่นี้เนี่ยยังถือว่าไฮไลท์ของภูเก็ตเนี่ยน่าจะมีอีกมากมายเลยนะคะการจัดงานเทศกาลตรุษจีนปีนี้เนี่ยค่ะดูแล้วเนี่ยมีอะไรที่เป็นไฮไลท์แล้วก็เด่นกว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนๆอย่างไรบ้างคะ
อืม ครับ ครับ
ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ มีพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับสนใจในการจัดงานของเทศบาลนครภูเก็ตมากทีเดียวเนื่องจากว่าเรามีกิจกรรมส่งเสริมการประดับตกแต่งเมืองตามเทศกาลต่างๆเนี่ยมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มีภาพจำเป็น branding ของเทศบาลนครภูเก็ตไปแล้วนะครับทำให้ทุกคนสนใจว่าอยากจะเห็นอะไรดีๆสวยๆซึ่งเป็นภาพจำดีๆแล้วก็มุมมองใหม่ๆประมาณนี้นะครับซึ่งปีนี้ทางเทศบาลนครภูเก็ตก็จัดค่อนข้างที่จะเรียกว่ามีจุดเช็คอินจุดไฮไลท์หลายจุดด้วยกันนะครับแล้วเรามีความร่วมมือจากทางภาครัฐและเอกชนเนี่ยมาสนับสนุน
อืม
support ในหลายๆส่วนด้วยนะครับรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่มาร่วมออกบูธออกร้านเนี่ยถึง
อืม
400 กว่าร้านด้วยกันนะครับก็ทำให้เป็นจุดไฮไลท์ที่มีอาหารอร่อยด้วยมีเครื่องดื่มอะไรที่แปลกๆอร่อยๆเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วการตกแต่งเมืองปีนี้ก็จะเป็นเน้นเรื่องของ
โอ้โห อืม
อุโมงค์มังกร3จุดด้วยกันอุโมงค์ใหญ่ๆนะครับซึ่งมีรถบัสสามารถผ่านเข้ามาในเมืองได้นะครับก็เป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดเช็คอินสวยๆอีกไฮไลท์หนึ่งเลยนะครับ
อืม ครับ นี่นะฮะถามถึงวัตถุประสงค์ที่ตั้งอกตั้งใจจะจัดงานในครั้งนี้กับกิจกรรมชวนเที่ยวงานภูเก็ตที่ตรุษจีนที่จัดยิ่งใหญ่เนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ยครับท่านวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับท่านครับ
จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักนะครับมีอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเนี่ยก็คือเป็นการ
อ่า
อยากที่จะสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มของ
อืม
ความเป็นเทศบาลนครภูเก็ตนะครับซึ่งเรามีวัฒนธรรมมีประเพณีที่โดดเด่นอยู่แล้วแล้วเติมเต็มทำให้ภาคเอกชนเนี่ยภาคธุรกิจเนี่ยได้มีโอกาสมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่เป็นจุดประสงค์หลักเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
จุดประสงค์ถัดมาที่เป็นจุดประสงค์หลักอีกข้อนึงก็คือเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเพื่อจะส่งต่อให้ถึงลูกถึงหลานในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับ
อืม
ค่ะท่านนายกคะสอบถามเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าไฮไลท์ที่ยิ่งใหญ่จัดแสดงเนี่ยปีนี้อุโมงค์โคมไฟมังกรอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นภาพสักนิดหนึ่งว่าอุโมงค์โคมไฟมังกรเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างแล้วก็ความยาวหรือพื้นที่ที่จัดเนี่ยมันกว้างใหญ่แค่ไหนคะ
อืม
โอเคครับตอนนี้อุโมงค์มังกรนะครับเราวางไว้ด้วยกันไว้3จุดด้วยกัน3 ถนนด้วยกันนะครับถนนแรกเนี่ยก็คือถนนเทพสตรีนะครับก็ตั้งแต่บริเวณสี่แยกตัวโพนะครับเขาเรียกประมาณนี้แต่คนในพื้นที่นะครับจนมาถึงบริเวณสี่แยกตัดกับถนนถลางนะครับแล้วก็อีกจุดนึงก็คือบริเวณถนนภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นจุดเดิมที่ปีที่แล้วเราวางอุโมงค์มังกรซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักท่องเที่ยวนะครับทำให้เป็นสีสันของเมืองในการเติมเต็มในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถัดมาก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือตรงบริเวณถนนกระบี่ซึ่งทั้ง3ตัวเนี้ยก็จะหันหน้าเข้ามาตรงบริเวณถนนถลางซึ่งเป็นถนนที่
อืม
เป็นใจกลางเมืองแล้วก็เป็นถนนที่มีเศรษฐกิจดีมาตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็ทำให้เป็นการคิดเพื่อว่าเป็นการกระจายรายได้สู่อาณาบริเวณโดยรอบของเทศบาลนครภูเก็ตโดยรอบๆไปนะครับก็คิดว่าใน3จุดไฮไลท์เนี่ยนะครับน่าจะเป็นจุดที่สนใจมากทีเดียวของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับผมในส่วนของขบวนพาเหรดกันบ้างดีกว่าเห็นบอกว่าปีนี้ก็จัดขบวนพาเหรดภูเก็ต Festival ไว้อย่างยิ่งใหญ่เลยให้แง้มๆสักนิดนึงได้ไหมครับว่ามีความยิ่งใหญ่อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างครับท่านครับ
อ๋อครับ ในขบวนพาเหรดนะครับก็เป็นการนำในความคิดของ รุ่นเก่าๆนะครับคือ
ครับ
ผู้สูงอายุก็มาร่วมขบวนด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มี เยาวชนรุ่นใหม่ๆหลากหลายเจนเนี่ยก็มาร่วมในกิจกรรมด้วยแล้วก็มีกลุ่มต่างหลายหลากหลายเพศนะครับก็
อืม
LGBTQ+ ก็มาร่วมกับในขบวนด้วย
อืม
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการนำขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเนี่ยมาสื่อในลักษณะของขบวนพาเหรดภูเก็ต Festival นะครับ เราจะมีเรื่องของขบวนที่เป็น
อืม
ผู้ที่มีคุณประโยชน์คุณูปการกับเมืองเนี่ย
ครับ
ก็เชิญมาเป็นแขกพิเศษในการเดินร่วมขบวนด้วยครับ
ค่ะ
อืม
นอกเหนือจากขบวนแล้วนอกเหนือจากอุโมงค์โคมไฟมังกรแล้ว
อืม อา
หลายคนอยากเห็นแสงสีเสียงค่ะ
ครับ
แสงสีเสียงที่จัดขึ้นในเทศกาลตรุษจีนของภูเก็ตเนี่ยค่ะ มีจัดงานอะไรไหมคะ
ตอนนี้ถ้าเป็นแสงสีเสียงต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในพื้นที่บริเวณโดยรอบในใจกลางเมืองนะครับเราก็ประดับตกแต่งโคมไฟเนี่ยเรียกว่าแทบจะทุกถนนละตอนนี้เมืองสวยงามมากนะครับเราจะมีตรงจุด2ซอยที่เราวางเป็นไฮไลท์ที่จะมาต้องมาเก็บภาพถ้ามาต้องมาเก็บภาพประทับใจก็คือในซอยรมณีและในซอยตลาดดาวเทานะครับซึ่ง2ซอยเนี่ยเราจะประดับโคมไฟสวยๆสีสันสวยงามมากนะครับก็มาภาพถ่ายภาพเซลฟี่เป็นจุดเช็คอินไฮไลท์ได้เลยครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับผมแล้วการค้นหาเสน่ห์เมืองเก่าภูเก็ต Discover Challenge เนี่ยตรงนี้รายละเอียดของกิจกรรมในการที่จะไปค้นหาเมืองเก่ามีรายละเอียดยังไงครับท่านรองครับ
โอเคครับในส่วนตรงนี้นะครับตามแนวความคิดเดิมเนี่ยเราก็ใช้การขับเคลื่อนเมืองใช้คำว่า Discover ภูเก็ต
อืม
ใครเป็นเทศบาลนครภูเก็ตเป็นเมืองที่น่าค้นหาใครไปใครมาภูเก็ตไม่เข้ามาเที่ยวในเขตเทศบาลนครภูเก็ตก็คือมาไม่ถึงภูเก็ต
อืม อืม
ก็ได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีก็เลยเป็นจัดเป็นกิมมิคขึ้นมาว่าให้มาค้นหาจุดเช็คอินต่างๆแล้วก็จะมีของคล้ายๆเป็นของที่ระลึกนะครับ
อื ม ครับ
ก็ไปค้นหากันแล้วก็พอได้ของที่ระลึกมาก็ มาระบายสีบ้างเป็นน้องย่าหยานะครับเป็นตุ๊กปูนพลาสเตอร์นะครับเราก็จะมีเรื่องของกิจกรรมที่มาร่วมเรียนเช่น
อืม
paint ถุงผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการสร้างสีสันอีกแบบหนึ่งไปนะครับก็ให้ทุกคนได้มีโอกาสเก็บของที่ระลึกกลับไปครับ
อืม
ค่ะถ้าพูดถึงภูเก็ตแล้วเทศกาลตรุษจีนของภูเก็ตสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ต่างๆ
อืม
แล้วที่ขึ้นชื่อแล้วนะคะ นอกเหนือจากนี้อาหารก็ขึ้นชื่อไม่แพ้กันเป็นยังไงคะ
อา
ครับ
อยากให้ท่านเชิญชวนสักหน่อยหนึ่ง
เรื่องอาหารนะครับมาภูเก็ตเนี่ยรับรองรับประกันได้เลยนะครับว่ามีของอร่อยให้อร่อยให้ชิมหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเที่ยงอาหารค่ำอาหารดินเนอร์หรือรอบดึกมีเรียกว่าแทบจะทุกเมนูทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราได้รับ
อืม
การยอมรับนะครับในเรื่องของอาหารเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลาของการจัดงานนี้นะครับก็ถือโอกาสเชิญชวน
ครับ
นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวในวันงาน 3 4 5จะมาพบกับอาหารพื้นเมืองนะครับพบกับอาหารแปลกๆอร่อยอร่อยเยอะมากทีเดียวทั้งอาหารซีฟู้ดอาหารหวานอาหารคาวขนมอร่อยอร่อยที่ไม่สามารถไปหาทานที่อื่นได้นะครับก็ในพื้นที่เราจะมีให้ลองชิมแล้วก็เชิญชวนมาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าร่วมกันนะครับ
อืม
ท่านแนะนำนิดนึงอยากให้เห็นชื่อเมนูหน่อยว่าตรุษจีนเนี่ยไปถึงแล้วเนี่ยต้องไปกินอาหารที่เป็นเทศกาลช่วงตรุษจีนที่มีปีเดียวของในรอบปีเนี่ยต้องทานอะไรที่เป็นอาหารในช่วงของตรุษจีนเนี่ยค่ะที่
นี่
อ๋อจริงๆใน
ภูเก็ตด้วยนะคะ
ในช่วงตรุษจีนนะครับ หรือว่าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยในภูเก็ตเนี่ยแทบจะเรียกว่าหาทานได้ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีช่วงเวลาที่
อืม
พิเศษตลอดทั้งปีนะครับ ทุกร้านค้าทุกร้านอาหารเนี่ยจะมีเมนูเด็ดๆแต่ละร้าน ถ้าเป็นประเภทเส้น
อืม
ก็เส้นบะหมี่อย่างเงี้ยนะครับบะหมี่นี่มีหลากหลายเมนูเลยครับ
อื ม
ประเภทเส้น ผัดไทยเป็นก๋วยเตี๋ยวกุ้ยของภูเก็ตก็อร่อย
อา
ประเภทแป้งเป็นโอตามก็อร่อย
ครับ
ขนมจีนก็อร่อยนะครับ
อร่อย
มีผัดฮกเกี้ยนก็อร่อย มีเค้กมีแห้งมีน้ำ
อืม อืม
ก็อร่อยหลากหลายเมนูเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมนู
หิวเลย
ของภูเก็ตเนี่ยมาทานได้ตลอดเวลานะครับ
ขึ้นชื่อเนาะ
แล้วก็มีของอร่อยๆเยอะมากแล้ว ประเภทเดียวกันเนี่ยก็มีหลากหลายอีกนะครับ ไม่ใช่ว่ามีหลากหลายประเภทแล้วประเภทเดียวกันก็ยังมีย่อยๆๆๆให้ลองชิมให้ลองทดลองรสชาติอร่อยๆที่แปลกๆกัน แล้วก็รับรองว่าติดใจแน่นอนครับ
นี่ท่านนายกถ้าเกิดฝนกับพี่บอลจองตั๋วไปตอนนี้ยังทันไหม
อืม ทันเนาะ
ยอดจองเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ยังทันครับคุณฝนเชิญเลยครับ คุณบอลเชิญเลยแล้วยอดจองของโรงแรมเนี่ยตอนนี้ก็
ที่พัก เต็มยังคะ
แทบจะเรียกว่าใกล้จะเกือบเต็มบางโรงแรมก็เต็มไปแล้วบางโรงแรมก็ล้นไปแล้วนะครับที่
โอ้โห
ฟังจากตัวเลขนะครับแต่ก็ยัง
ค่ะ
อ้อ
พอมีรองรับอยู่บ้างนะครับคิดว่ายังพอมีที่พักอยู่นะครับ
ครับมาตรการในการเตรียมรองรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเองและก็ต่างชาติที่จะ
ค่ะ
ปักหมุดไปเที่ยวภูเก็ตในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะจัดงานใหญ่เนี่ยมีมาตรการในการรองรับประชาชนยังไงบ้างครับท่านนายกครับ
ครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้มีการประชุมในหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนในการช่วยกันดูแลความปลอดภัย
อืม
โดยเฉพาะได้รับความร่วมมือจากทางตำรวจเนี่ยต้องขอบคุณทางท่านผู้การผู้บังคับการ ที่ได้กรุณานะครับให้เราได้จัดงานแบบนี้แล้วก็ให้ ทรัพยากรบุคคลคือทางตำรวจเนี่ยมาช่วยงานเยอะมากนะครับ
อืม
มีทั้งตำรวจในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบนะครับ มีทั้งตำรวจตม.อะไรด้วยเข้ามาตำรวจท่องเที่ยวอะไรด้วยเนี่ยเข้ามาช่วยงานเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจนะครับว่า
อืม
นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แล้วจะได้รับความปลอดภัยนะครับ รวมถึงยังมีทีมงานเทศกิจของ เทศบาลนครภูเก็ตเองทีมพี่น้องอปพรเองก็มาช่วยในการ เฝ้าระวังในการให้ ความรู้จุดต่างๆ ว่าไปทางไหนมีคำแนะนำต่างๆ ให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวรวมถึง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะท่านนายกคะท้ายนี้อยากให้ท่านเชิญชวนมาเที่ยวงานตรุษจีนที่ภูเก็ตสักนิดหนึ่งนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยอยากให้เชิญชวนอีกหนึ่งเทศกาลลากูน่าภูเก็ตลูน่าเฟส
ครับ อืม
2025 ด้วยค่ะขอเรียนเชิญให้ท่านเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับ
ครับ ครับผมก็ในช่วงของวันที่ 3 4 5 นี้นะครับเทศบาลนครภูเก็ตจะจัดงาน ในช่วงงานตรุษจีนเดือน 3 บ้านเรานะครับ ช่วงใจกลางในใจกลางเมืองเลยนะครับแล้วก็มีของดีๆภาพประทับใจสวยๆ
อืม อืม
มีจุดเช็คอินที่มีสีสันนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ เชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเลยนะครับ ถ้ามีเวลาว่างหรือยังตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือคิดอะไรไม่ออกก็มาที่เทศบาลนครภูเก็ตมาจังหวัดภูเก็ตเรานะครับ แล้วในงานนี้รับรองว่าท่านประทับใจแน่นอนในทุกๆมิติเลยครับ
อืม ครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะท่านสาโรจน์อังคณาพิลาศนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปท่องเที่ยวกันได้นะเทศกาลตรุษจีนนะคะที่ภูเก็ตนะคะภูเก็ต
นี่ ครับ
Festival 2025 ระหว่างวันที่ 3-5 กุมภาพันธ์ 2568 นอกเหนือจากนี้ก่อนหน้า
ครับ
3-5 1-2 ก็มีกิจกรรมลากูน่าภูเก็ตลูน่าเฟส
ครับ
2025 จัดขึ้นที่ลากูน่าโกลฟภูเก็ตด้วย
ใช่มีไฮไลท์ด้วยนะฮะมีวันที่1 กุมภาเนี่ยประชาสัมพันธ์มีมินิคอนเสิร์ตจาก Froxy นี่ แล้วก็วันที่2 กุมภาพันธ์นะครับก็มี China Doll ด้วยเผื่อว่าใครที่ชื่นชอบคอนเสิร์ต
โอ้ยไม่ทั น
ทันไหม
ทัน
<laughs> ไปชมกันคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่คือหนึ่งเรื่องสำคัญเลยเพราะเป็นการจัดเขาเรียกว่าเป็นเทศกาลนักท่องเที่ยวก็มา
ค่ะ ค่ะ
พ่อค้าแม่ขายก็มาขายของกันก็ไปอุดหนุนกันอย่างที่ท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตบอกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็ของกินอร่อยสถานที่สวยงามแสงสีประดับประดาทั่วเมืองตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
อร่อยมาก ครับ ใช่แล้วนะครับ
นะคะ